สบายดีพี่น้อง นี่จะเป็นบรรยากาศอยู่ในเมืองหลวงพระบางแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่จะเป็นเทศบาลเนาะ จะบ่แม่นเส้นทางกลางเมืองเด้อ อันนี้จะเป็นเส้นภูวาวเนาะพี่น้องเนาะ นี่จะเป็นถนนภูวาวเด้อพี่น้อง นี่ก็จะเป็นบ้านพักโฮงแฮมเนาะ แขกต่างด้าวท้าวต่างแดนเพิ่นก็จะมาพักมาเซานี่แหละพี่น้อง เห็นบ่ ก็รถลาก็บ่ค่อยหลายปานใดเนาะ บ่หลายปานใด เพราะว่ามื้อนี้ ส่วนหลายก็สิบ่ออกบ้านหลาย เพราะว่าก็สิอนามัยยาวเฮือน ซักเครื่องซักของเนาะ บางคนก็เนาะ แต่ว่าอยู่ซุมบ้านนอกชานเมืองคือคำหล้านี่ เราจะแม่นหลั่งไหลเข้ามาในเมืองพี่น้อง เพื่อจะมาชมบรรยากาศ สิมาเบิ่งว่าความสวยสดงดงาม การประดับประดาบ้านเฮือนอยู่ในเมืองหลวงพระบางสิเป็นแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ นี่เป็นทางสี่แยกพี่น้อง สี่แยกโพนแพงเด้อ ก็จะมีเจ้าหน้าที่เนาะ มาคอยบริการให้อำนวยความสะดวกเนาะ เห็นบ่ ก็บ่มีไฟแดงเด้อ บ้านคำหล้า หลวงพระบางจะบ่มีไฟแดงเด้อพี่น้อง จะใช้เจ้าหน้าที่ในช่วงบุญนี่เนาะ มาเป่าหมากหวีด ว่าสัญญาณให้ ทางนี้ไปได้ ทางนี้หยุด ซี้แหละพี่น้อง นี่ก็จะก้าวเข้าไปสู่เดิ่นธาตุหลวงแล้วจ้ะพี่น้อง เดิ่นธาตุหลวงของหลวงพระบางก็มีเจ้าพี่น้อง นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ เห็นบ่ รถก็มาแค่นี้ รถก็สิหลายๆ หน่อยหนึ่งจ้ะพี่น้องเอ้ย จะเต็มไปด้วยต้นไม้เนาะ ความสุขชุ่มกุ้มเย็นนี่มีจ้ะพี่น้อง ก็ส่วนหลายก็จะมีต้นไม้ใบหญ้าเนาะ เฮ็ดให้บ่ฮ้อนหลายหั้นน่ะเนาะพี่น้องเนาะ ภาพก็สิยักสิคึกๆ คักๆ หน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะ บอกพี่น้อง รถจักรรถใหญ่เนาะ เพิ่นก็อยากไปเลาะลาดเด้ เดี๋ยวนี้ถือว่าคนกำลังมาพี่น้อง คนกำลังมาเลาะตลาดได้บักหลายๆ เลยพี่น้อง รถนี้ไปเกือบบ่ได้นะ ไปฮอดหั้นบ่ได้ เพิ่นจะอัดทาง เพิ่นจะมีทางหนึ่งให้ลงเนาะ ทางแยกให้ลงไป แต่บ่ฮู้ว่ารถคำหล้านี่ อันนี้จะเป็นเดิ่นธาตุที่ว่าเพิ่นวางตลาดนัดจ้ะพี่น้อง เลาะตลาดนัด หรือว่าเห็นบ่พี่น้อง อันนี้ก็มีขายเครื่องขายของตามหนทางนี่แหละพี่น้องเอ้ย มื้อหนึ่งนี้คำหล้าสิพาไปเลาะแถวเส้นทางกลางเมืองแฮงคนบักหลาย เครื่องบักหลายแหละพี่น้อง อันนี้จะเป็น EP 1 เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้กำลังเดินทางสิไปเลาะตลาดเนาะ อันนี้เนาะ เอาให้เบิ่งคร่าวๆ ประมาณนี้แหละพี่น้อง โอ้ ไปทางนั้นก็ได้เนี่ยจอย
เดี๋ยวซะ
พุ้นน่ะ บ่ให้ไปอะ
ไปทางนั้นเนาะ
น่ะ อ๋อ ดอกคูณก็กำลังบานจ้ะพี่น้อง ข้างเດີ່ນทาดเนาะ ในบาซ่าเห็นบ่ ต้นคูนก็เหลืองเนาะ ออกดอกเหลืองอุ่มหุ้ม เหลืองอุ่มทุ่ม ประดับประดาความสวยสดงดงามให้แก่เมืองหลวงพระบางเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เห็นบ่ ผู้คนมากมายก่ายกองเนาะ หลั่งไหลเข้ามาชมความสวยสดงดงามของหลวงพระบางเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็จะเป็นงานเลาะลาดเนาะ เป็นมื้อสังขารลอง หลังจากเลาะตะหลาดนัดตอนเช้านี่แล้ว ตอนแลงก็สิลงดอนทรายมุงคุนพี่น้อง ไปตบพระธาตุทรายมุงคุนอยู่ที่บ้านเชียงแมน หรือว่าเมืองจอมเพชรเนาะพี่น้องเนาะ ท่าข้ามบักเนาะ เมืองจอมเพชร เห็นบ่ คนก็กำลังหลั่งไหลเข้ามาในตัวเมืองหลวงพระบางเด้อพี่น้องเด้อ คำหล้าก็จะถ่ายบรรยากาศให้เห็นประมาณ กล้องอาจจะบ่งามปานใดเด้อพี่น้อง แต่ขอโทษขออภัย แต่อยากถ่ายเนาะ เห็นบ่ รถก็มาแต่ละแขวง แต่ละทิศ แต่ละทาง แต่ละเมืองเนาะ แขกต่างด้าว ท้าวต่างแดน พี่ๆ น้องๆ ลูกๆ หลานๆ เพิ่นก็หลั่งไหลเข้ามาเที่ยวมาชม คำหล้านี่จะเข้าไปทางอันบ้านพระบาทเนาะ เลี้ยวไปทางบ้านพระบาท บัดนี้ก็จะไปเข้าที่แผนกกสิกรรมเนาะ จะไปแผนกนี่เลย ไปแผนกกสิกรรม แล้วก็สิไปเบิ่งรถแห่เนาะ รถขบวนอันน่ะประดับประดาของกสิกรรม เพิ่นจะไปแห่วอมื้ออื่นเนาะ คำหล้าก็สิไปมาในแผนกเลยพี่น้อง คำหล้าก็สิให้ไปเบิ่งบรรยากาศ เห็นบ่ ประชาชนเขาเจ้าย่างมา จอดรถไว้บ่อนคิวรถ แล้วเขาเจ้าก็ย่างมาพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นเจียลูกเจียเต้าซี้แหละพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ โอเค ก็มาต่อกันเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็จะเป็นรถแห่เนาะ รถขบวนของกสิกรรมพี่น้องเอ้ย ก็จะมีแต่พืชผักเนาะ เกี่ยวกับกสิกรรมเลยพี่น้อง เห็นบ่ งามบ่พี่น้องเอ้ย คำหล้าก็สิมา เป็นขบวนของแผนกกสิกรรมและป่าไม้แขวงหลวงพระบางพี่น้อง เพิ่นก็ประดับประดาประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ งามบ่พี่น้อง พี่น้องว่างามบ่ อันนี้ก็จะเกียมไว้เนาะ มื้ออื่นเนาะ มื้ออื่นเราก็จะไปร่วมขบวนแห่นางสังขารเนาะพี่น้อง คำหล้าปรับขากล้องบึดหนึ่ง เห็นบ่ ให้พี่น้องได้เบิ่งงามๆ นี่ เพิ่นยังประดับประดาบ่ทันได้แล้วเทื่อพี่น้อง มื้ออื่นก็จะสำเร็จ คำหล้าก็สิเข้ากล้องนำหน่อยหนึ่งเนาะ เป็นผักกล้วย ผักกล้วยขาว ผักเขือ ผักข้าว ผักบุ้ง ມີສາລີ ມັນແກ້ວ ໂອ້ຍ ມີຄົບເລີຍ ເຄື່ອງກ່ຽວກັບກະສິກຳ ໝາກຟັກ ໝາກແຕງ ໝາກໂມ. ໂອ້ ໝາກຟັກບໍ່ມີໃຫຍ່ເລີຍ ມີເຂົ້າ ມີໄຂ່ ເຫັນບໍ່ ໄຂ່. ໂອ້ຍ ຄຳຫຼ້າຊິພາໄປເບິ່ງໃກ້ໆ ພີ່ນ້ອງ ພາໄປເບິ່ງໃກ້ໆເດີພີ່ນ້ອງເດີ ພາໄປເບິ່ງໃກ້ໆ ມີຫຍັງແດ່ເນາະ. ພືດຜັກກະສິກຳປ່າໄມ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຫັນບໍ່? ໝາກເຜັດ ອັນນີ້ໝາກເຜັດເດີພີ່ນ້ອງ ໝາກກ້ວຍສາລີເນາະ ມະເຂືອຍາວ ນີ້ກໍຈະເປັນມັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເປັນມັນແກ້ວ ມັນດ່າງ ເຂົ້າສາລີ ເຫັນບໍ່? ສາລີ ສາລີກໍງາມເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ກໍຈະເປັນເຂົ້າ ອັນໝາກເຜັດເດີພີ່ນ້ອງເດີ ໝາກເຜັດ ກໍຈະເປັນໄຂ່ພີ່ນ້ອງ ໄຂ່ເປັດໄຂ່ໄກ່ໄປຊັ້ນເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ຈະເປັນໄຂ່ໄກ່ພີ່ນ້ອງ ນີ້ກໍຈະເປັນໄຂ່ເປັດພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ໄຂ່ເປັດກໍເອົາໄປເນາະ ໄຂ່ເປັດໄຂ່ໄກ່. ໂອ້ຍ ມີແຕ່ແນວງາມໆ. ເບ້ຍສະຕໍເບີຣີຂອງຄຳຫຼ້າກໍໄດ້ເຂົ້າມາຮ່ວມງານປະກວດນຳເພິ່ນ <laughs> ແຕ່ໝາກບໍ່ທັນອອກ ມີແຕ່ດອກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ອອກດອກໜ້ອຍໜຶ່ງ ອອກດອກເປັນແວ່ນໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ເພາະວ່າລະດູຮ້ອນແລ້ວສະຕໍເບີຣີຈະບໍ່ອອກດອກພີ່ນ້ອງ. ເຫັນບໍ່ ນີ້ເປັນຜັກກາດຍັກຈ້ະພີ່ນ້ອງ. ປະມານນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາລັກຖ່າຍເນາະ ບໍ່ແມ່ນລັກດອກ ເພິ່ນບໍ່ທັນໄດ້ມາ ແຕ່ວ່າຂໍອະນຸຍາດເພິ່ນແລ້ວເນາະ. ມື້ອື່ນຄຳຫຼ້າກໍຊິໄດ້ໄປແຫ່ນຳເດ້ນີ້ ມື້ອື່ນນີ້. ຂໍຂອບໃຈຫຼາຍເດີ ຄຳຫຼ້າເກັບພາບງາມໆມາຝາກມາຕ້ອນພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ຈະເປັນລົດແຫ່ນາງສັງຂານມື້ອື່ນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ເປັນກຽມໄວ້ເນາະ ຍັງບໍ່ທັນແລ້ວຮ້ອຍເທື່ອ ນີ້ແລ້ວປະມານ 60-70% ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີທີ່ເບິ່ງເນາະ ຂໍໃຫ້ທຸກທ່ານໂຊກດີ ໂຊກດີປີໃໝ່ເດີ. ຫຼິ້ນສົງການດ້ວຍຄວາມມ່ວນຊື່ນ ມີໂຊກມີໄຊຕະຫຼອດປອດໄພ ຢູ່ດີມີແຮງ ໂຊກດີປີໃໝ່ທຸກຜູ້ທຸກຄົນເດີຈ້າ. ບາຍບາຍ.